Ladies and gentlemen.
สกอร์ค่อนข้างขาดหน่อย
ก็ต้องยอมรับแหละว่าอิหร่านเขาอีกระดับหนึ่งจริง ๆ แล้วก็ เออเราผิดพลาดเยอะมากแล้วก็และทัวร์นาเมนต์นี้มันทำให้เราได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างในเกม ในเกมการแข่งขันจริง ๆ นะ เพราะว่าเอ่อโอเคในทัวร์นาเมนต์นี้เราอาจจะใช้ตัวผู้เล่นหลากหลาย แล้วก็เอ่อพยายามให้เด็กนักกีฬาทุกคนเนี่ยได้มีเวลาเข้าไปสัมผัสในเกมบ้าง แต่ว่าก็ตรงเนี้ยก็ข้อผิดพลาดก็คืออย่างในทัวร์นาเมนต์นี้เรามีเวลาซ้อมค่อนข้างน้อย แต่ว่าก่อนที่จะไป World Cup เรามีเวลาแก้ตัวอีกประมาณหนึ่งเดือน ที่เราจะแก้ไขข้อผิดพลาดในในในทัวร์นาเมนต์นี้ครับ
power play มาช้าไปหน่อยพี่เกมนี้
อ่าจริง ๆ เรา ก็อยากจะเล่นตั้งแต่ครึ่งเริ่มครึ่งหลังแหละแต่ว่า คือเราอยากให้เด็กมันได้สัมผัสเกมกันมากทุกคนดีกว่านึกออกไหมนานๆเราได้เจออิหร่าน แล้วก็ เออเราจะเล่นกับเขาอะบางทีเราให้ประสบการณ์ กับเด็กนักกีฬาทุกคนดีกว่าที่ เออเราไม่ได้มองถึงผลแพ้ชนะมากสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้แต่ว่าคือถ้าเป็นจริงถ้าเป็นแข่งขันจริงๆเราก็อาจจะเล่นตั้งแต่สตาร์ทครึ่งหลังแล้วแหละแต่ว่า คือจริงๆเราอยากที่จะให้นักเตะมันลงไปสัมผัสเกมมากกว่าครับ
ในฐานะเฮดโค้ชพี่ถึงตรงนี้อยากได้อะไรก่อนไป ฟุตซอลโลกบ้างครับ
โอ้ก็ได้ได้อะไรหลายๆหลาย ๆ อย่างนะ มันอย่างหนึ่งคือตัวนักเตะเองเขาก็ได้ประสบการณ์ แล้วก็ ในตัวผมเองก็เหมือนกันก็คือผมเป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ผมได้ขึ้นมาเป็นผู้สอนทีมชาติไทยก็ ก็ก็รู้ว่าอะไรผิดพลาดสำหรับตัวผมด้วย แล้วก็สำหรับตัวทีมด้วยก็พยายามปรับปรุงแล้วก็แก้ไข แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องชื่นชมเด็กเขาเด็กๆของเราเนี่ยก็คือ เวลาเขาเล่นอ่ะ เอ่อสิ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับฟุตซอลโลกเพราะว่าอย่างอย่างวันนี้ เราผิดพลาดกันกันในช่วงครึ่งแรกค่อนข้างเยอะแต่ว่า เราก็ยังพยายามที่จะกลับมาให้ได้ แล้วก็ เอ่อใน power play อ่ะโอเคเราอาจจะเล่นช้าไปแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็อยู่อยู่ในการ control ของเรา แล้วก็ในในการควบคุมของของ แล้วก็ ก็ก็ต้องแก้ไขกันต่อครับ
หลังจากนี้พี่วางแผนยังไง
ก็ณตอนนี้ก็น่าจะให้เด็กหยุดพัก ในเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดมันเยอะเราก็ต้องทำ เรื่องขอซ้อมแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าเราจะกลับมาซ้อมกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ เตรียมตัวแล้วก็แก้ไขเพราะว่าณตอนนี้ ทุกวันเนี่ยในการทำงานของเราเนี่ยเราวิเคราะห์ตัวเราเองอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าในในทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันแก้ไขไม่ทันเพราะว่า บางครั้งมันแข่งกันติดๆเนี่ยมันไม่มีเวลาไปแก้ไข ส่วนหนึ่งการดูวิดีโอก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ที่แก้ไขได้แต่ว่ามันไม่ได้ฝึกซ้อมมันก็เลย ก็เลยเห็นช่องว่างแล้วก็จุดจุดบอดของทีมชาติไทยในณขณะนี้ซึ่ง เราวิเคราะห์กันแล้วเนี่ยมันก็มีหลายส่วนที่เราจะต้องแต่งเติมในในช่วงก่อนที่เราจะไปเล่นในฟุตซอลโลกครับผม
พี่